วันที่ 30 ธันวาคม 2564 นายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่เพื่อติดตามการดำเนินงานป้องกันและลดการบาดเจ็บจากการจราจรทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ วันที่ 31 ธันวาคม ตรวจเยี่ยมเตรียมความพร้อมรับอุบัติภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน ณ ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน วันที่ 28 ธันวาคม 2564 ถึง 4 มกราคม 2565 ออกตรวจติดตามสถานประกอบการตามมาตรการความปลอดภัยสำหรับองค์กร สำหรับร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ในพื้นที่อำเภอเมืองชัยนาท วันที่ 2 มกราคม 2565 ออกตรวจเยี่ยมผู้ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจ จุดบริการและด่านชุมชน ช่วงเทศกาลปีใหม่ วันที่ 5 ร่วมจัดรายการผู้ว่าราชการจังหวัดพบประชาชน ประเด็นสถานการณ์โควิด -19 หลังเทศกาลปีใหม่ วันที่ 6 ร่วมลงพื้นที่ประเมินสถานการณ์ และหาทางช่วยเหลือจากเหตุไฟไหม้ในเขตเทศบาลเมืองชัยนาท วันที่ 6 ลงพื้นที่เยียวยาดูแลจิตใจผู้ประสบอัคคีภัย ในเขตเทศบาลเมืองชัยนาท ร่วมกับศูนย์สุขภาพจิตที่ 3 นครสวรรค์ วันที่ 7 ร่วมงานเปิดนิทรรศการผ้าไทยใส่ให้สนุก วันที่ 10 ถึง 13 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ดูแลผู้ป่วยโควิดในชุมชน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ วันที่ 10 ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชัยนาท ครั้งที่ 1/2565 วันที่ 10 เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพพระสงฆ์ภายใต้โครงการพระสงฆ์กับการพัฒนาสุขภาวะ เขตสุขภาพที่ 3 ปี 2565 วันที่ 11 อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาอสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน วันที่ 13 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท ทำความสะอาดโรงพยาบาลสนามเพื่อพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทั้งภายในและภายนอก วันที่ 13 รับผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโรงพยาบาลสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท วันที่ 14 ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชัยนาทครั้งที่ 2/2565 วันที่ 17 เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนารูปแบบนวัตกรรมการดูแลผู้สูงอายุภาวะพึ่งพิงในช่วงสถานการณ์ของโรคโควิดร่วมกับศูนย์อนามัยที่ 3 นครสวรรค์ วันที่ 17 ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชัยนาทครั้งที่ 3/2565 วันที่ 18 ร่วมงานพิธีวันยุทธหัตถี สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี 2565 วันที่ 20 เปิดการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร่วมกับโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท วันที่ 21 ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยนาท ประจำเดือนมกราคม 2565 วันที่ 21 ประชุมติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาระบบข้อมูลของกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุข สู่ความเป็นเลิศด้าน Smart Data and Smart Counter Service วันที่ 24 ร่วมการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชัยนาทครั้งที่ 4/2565 วันที่ 25 ร่วมพิธีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรี แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต ผู้ประสบอัคคีภัยจังหวัดชัยนาท วันที่ 26 ประชุมคณะกรรมการเขตสุขภาพที่ 3 ครั้งที่ 1/2565 วันที่ 26 ประชุมแนวทางการให้บริการรักษาพยาบาล และการติดตามดูแลช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดรักษาผู้ป่วยยาเสพติด วันที่ 26 ประชุมชี้แจงการดำเนินงานทันตสาธารณสุข และการให้บริการทันตกรรม New Normal จังหวัดชัยนาท วันที่ 26 ลงนามคำรับรองการปฏิบัติราชการเขตสุขภาพที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2565 วันที่ 26 ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ โครงการพัฒนาการเข้าถึงการรักษาของผู้ป่วยโรคลมชักอย่างถูกต้องเหมาะสมของประเทศไทย วันที่ 26 กิจกรรมทางกายทุกวัน ภายใต้คำขวัญ ขยับกายวันละนิด กายจิตแข็งแรง ในเวลา 16 นาฬิกา วันที่ 27 ให้คำแนะนำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดชัยนาทเชิงรุก เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชน